เราก็มาดูวิธีการเขียนภาพนี้กันนะครับ ตามหลักการนะไหมครับ หนึ่ง เลือกส่วนที่จะสร้างก่อน ซึ่งส่วนที่จะสร้างก็ควรจะเป็นส่วนหลักนะครับ ภาพนี้ผมก็สร้างส่วนนี้ก่อนนะครับ ส่วนที่มีความยาวนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง นะครับ เราสามารถใช้คำสั่งอะไรได้บ้างนะครับ ที่สามารถเขียนให้เป็นรูปร่างนี้ได้ ผมก็น่าจะใช้คำสั่ง extrude ได้นะครับ สร้างโปรไฟล์ที่มีหน้าตัดนะครับ หน้าตัดตรงนี้แล้วก็ยืดออกไปได้ ต่อมาจะใช้ plane อะไรล่ะ เดี๋ยวเรื่องของ plane เนี่ย เดี๋ยวไปดูในโปรแกรม ตอนนี้ผมก็เข้ามาหน้า part เรียบร้อยแล้วนะครับ plane นะครับ plane ที่เราเลือกนะครับ จะต้องขนานกับหน้าตัดตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้ front plane ได้นะคลิก front plane เลือกสเก็ตเลยครับ เขียนวงกลมสองวง บอกขนาดข้างนอก เก้าสิบ ข้างใน หกสิบห้า ในส่วนนี้นะครับ ตรงนี้จะเขียนยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ผมจะเขียนเส้นตรงมาสองเส้นก่อน เป็นเส้นแนวตั้งนะครับ สองเส้น ตอนนี้มันเป็นอิสระต่อกันนะ ผมจะบังคับ point นะครับ ให้อยู่ในแนวเดียวกัน ซึ่งเป็นแนวนอน เห็นไหมครับ เนี่ย ตอนนี้มันจะสมมาตรกันละ เพราะว่า point สอง point นี้อยู่ในแนวนอนเดียวกัน เราก็ตัดตรงนี้ทิ้ง บอกขนาดตรงนี้ครับ สิบห้า อ่ะ เรียบร้อยตรงนี้นะครับ เส้นก็จะเป็นลักษณะนี้ ก็มาที่คำสั่ง extrude boss ภาพนี้นะครับ จะเห็นว่าทั้งสองฝั่งเนี่ยสมมาตรกันอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นหลักการของผมเลยคือถ้ามันสมมาตรเราพยายามใช้คำสั่ง mid plane นะครับ ให้มันยืดออกไปทั้งสองข้าง ก็เลือก mid plane นะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะก็กดเครื่องหมายถูก เราก็ได้ส่วนนี้มาแล้ว จากนั้นมาเขียนส่วนไหนต่อ ก็เลือกเขียนส่วนหูนี่ก่อน แล้วส่วนหูนี่ใช้คำสั่งฟีเจอร์อะไรได้บ้างนะครับ ก็น่าจะใช้ extrude ได้เนาะ มันยืดออกมาลักษณะนี้นะครับ โดยที่เราสเก็ตเป็นโปรไฟล์โค้งๆนี้เนาะ แล้วก็มีวงกลมนะครับ แล้วยืดออกมาได้ ทีนี้ plane ล่ะ มีปัญหานะครับ plane ไม่มีนะครับ ถ้ามีก็คือมี plane ตรงกลางที่เป็น right plane นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องสร้าง plane ขึ้นมา คำสั่งในการสร้าง plane นะครับ เดี๋ยวเราจะ offset จาก right plane เนี่ยออกมา สิบห้า มิลนะครับ ขนาดตรงนี้นะครับ เส้น center นี้ก็คือตำแหน่งของตรงกลางนะครับ ออกมา สิบห้า มิลก็คือขอบงานฝั่งด้านใน เราก็เลือก reference geometry นะครับ มาคลิกที่ plane เราจะ offset right plane ใช่ไหมครับ ซึ่ง right plane เนี่ยขนานกับผิวที่เราต้องการสเก็ตอยู่เมื่อกี้นะครับ เราก็คลิกที่ right plane offset ไปเท่าไหร่ครับ สิบห้า เราก็ใส่ตัวเลขตรงนี้ครับ สิบห้า ถ้าของใครทิศทางมันผิดด้านนะครับ ให้มากดที่ flip offset ตรงนี้นะครับ มันกลับไปกลับมาได้ ตรงนี้ก็ผมกดถูกไป เมื่อได้ plane มาแล้วหมุนหนึ่งนะครับดู เราก็มาคลิกเลือก plane นะครับ แล้วก็กดสเก็ต แล้วก็เขียนเส้น วงกลมนะครับสองวง ตรงนี้เจ็ดสิบห้านะครับ สามเจ็ดจุดห้า ดูในแบบนิดนึง ระยะ center ตรงนี้มาถึงตรงนี้เก้าสิบห้าเนาะ ตรงนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบ เก้าสิบห้า อ่าหนึ่งร้อยเก้าสิบหารสองครับ ได้เก้าสิบห้าแสดงว่าสองฝั่งเนี่ยมันเท่ากันนะครับ ผมก็บังคับให้อยู่ แนวเดียวกับจุด origin เลย กด vertical ไป อ่า ตรงนี้ก็สร้างเส้นตรงลงมานะครับ มันเอียงใช่ไหม ก็ปรับให้เป็น vertical นะครับ ตัด ระยะ center นะครับ จากตรงนี้ center นะครับ อ่า เจ็ดสิบห้า แนว center ของทรงกระบอกถึงแนว center ของรูตรงนี้นะครับ เจ็ดสิบห้า เราจะอ้างยังไง เราจะอ้างจากจุด origin ก็ได้ แต่ว่าเดี๋ยวผมมีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ในการเปิดเส้น center ตรงนี้ออกมาให้ มาที่ view ครับ เลือก hide temporary exit นะครับ เดี๋ยวตรงนี้จะโชว์เส้นลายขึ้นมาให้ เห็นไหมครับ มีเส้น center ขึ้นมาให้ เราก็บอกขนาดนะครับ คลิกที่เส้น center ได้เลย มาคลิกที่ center ของรูนะครับ เจ็ดสิบห้า อ่า เปิดมาแล้วปิดยังไง ก็กลับไปที่เดิมครับ เมื่อกี้ที่ view นะครับ temporary นะครับ exit ตรงนี้เอาออกด้วย จากนั้นหมุนนิดนึงด้านล่างนะครับ จะเห็นว่ามันโผล่ออกมาใช่ไหม ถ้ามันโผล่มาลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวเวลาเรา extrude เนี่ย ด้านล่างเนี่ย ก็จะมีเนื้อด้วย เพราะฉะนั้นเราใช้วิธีการกะเอาวิศวะกะ ขยับขึ้นไปครับ กะโดยประมาณครับ น่าจะได้นะ อ่ะ เท่านั้น แค่นี้ก่อนนะครับ เราก็มาคลิกที่คำสั่ง extrude ยืดไปเท่าไหร่เมื่อกี้ สิบห้าเนาะ สิบห้า พิมพ์ สิบห้าครับ แล้วเรามาดูนะครับ preview จะเห็นว่ามันอยู่ในเนื้อพอดีนะครับ ด้านล่างก็ไม่โผล่ผมมีตัวอย่างอีกนิดนึงนะครับ ถ้าบางคนไปเผลอติ๊กลูกศรตัวนี้ออกนะครับผมลองติ๊กออกนะครับ แล้วกดเครื่องหมายถูกไป จะเห็นว่าชิ้นงานเนี่ยไม่มีขอบ โมเดลที่เราสร้างเนี่ยมันจะออกมาเป็นสองก้อนนะครับสอง solid นะครับ เราดูได้จากตรงไหน solid โบดาตรงนี้ถ้าออกมาเป็นสองก้อนเนี่ยแสดงว่ามีปัญหาแล้วนะครับ จะออกมาเป็นสองชิ้นอย่างนี้ซ้อนกันไม่ได้นะครับ เห็นไหมชิ้นหนึ่งก็อยู่ตรงนี้นะครับ ชิ้นหนึ่งก็จะเป็นส่วนที่เราสร้างเมื่อกี้ เพราะฉะนั้นไอตัวที่ลูกศรเมื่อกี้ครับ เราจะต้องกลับไปแก้ edit feature นะครับ คลิกที่ feature เลือก edit feature นะครับ กลับไปติ๊กลูกศรที่ merge result นะครับ ติ๊กกดเครื่องหมายถูกนะครับ ก็จะเป็นชิ้นเดียวกันแล้วนะลักษณะนี้ เมื่อเราได้อ่ะถ้าตรงนี้เราต้องการปิดทำยังไงครับ คลิกที่ plane เลย แล้วก็มีเครื่องหมายรูปดวงตาเนี่ยหายไป ถ้าต้องการเปิดอยู่ไหนแล้วเนี่ยหายไปแล้ว ฝั่งซ้ายครับ เราสร้างอะไรมันจะอยู่ฝั่งซ้ายหมดเลย ตรงส่วนของ Miniature Design Tree นะครับ จะอยู่นี้หมดเลย ต่อมานะครับ อีกฝั่งหนึ่งล่ะทำยังไง เราจะ offset plane ไปได้ไหมนะครับ มีคำสั่งช่วยนะครับ จะเห็นว่าในแบบเนี่ยสองฝั่งมันสมมาตรกันเนาะ เพราะฉะนั้นเราสามารถใช้คำสั่งสะท้อนได้นะครับ สะท้อนในเรื่องของ mirror เราก็คลิกคำสั่ง mirror นะครับ copy แบบสะท้อนนะ ตรงนี้คืออะไร ตรงนี้คือ plane ที่มันอยู่ตรงกลาง ระหว่างที่เราสะท้อน plane อะไรได้บ้าง เรามาดูนะครับ front plane ไม่ได้นะครับ top plane อ่า right plane ตรงนี้ได้ เราคลิกที่ right plane เลย feature to mirror นะครับ เราก็มาคลิกที่ feature ที่เราต้องการสะท้อน มาเลือกตรงนี้ก็ได้นะครับสองอัน ผมมาคลิกที่ตัวโมเดลแล้วกัน จะสะท้อน feature ที่เราสร้างตรงนี้ไป ก็กดเครื่องหมายถูกได้แล้วนะครับ อย่างนี้ ต่อมามาดูในส่วนฐานนะครับ ใช้คำสั่งอะไรได้บ้าง เราก็ใช้คำสั่ง extrude ได้ในการยืดนะครับ สเก็ตยังไง สเก็ตเป็นลักษณะของสล็อตนะครับ สล็อต ทีนี้เรื่อง plane นะครับ เรามาดูขนาดก่อน ขนาดจากด้านล่างนะครับ ด้านล่างของฐานตัวนี้นะครับ ห่างจากเส้น center ห้าสิบ มิล เพราะฉะนั้นเรามาดู plane ในโมเดลของเรานะครับ ว่ามี plane อะไรที่มันห่างลงไป ห้าสิบ มิลบ้าง ไม่มีนะครับ ไม่มี มีอยู่สาม plane แล้วก็ผิวด้านล่างก็ไม่มีตำแหน่งให้เลือกได้เลย เราก็ใช้วิธีการสร้าง plane เหมือนเดิมนะ offset plane ลงไป ก็ reference นะครับ เลือก plane Plane ที่เราต้องการเป็นตำแหน่งที่ offset ก็คือจะต้องขนานกับตัวฐานเมื่อกี้นะครับ ขนานกับผิวนี้นะ เราก็มาดูนะครับว่า plane อะไรได้บ้าง เราสามารถใช้ top plane ได้นะครับ ก็คลิกที่ top plane offset ไปเท่าไหร่ จากเส้นศูนย์นะครับ เมื่อกี้ ห้าสิบ top plane อยู่บนเส้นศูนย์นี้พอดี เราก็ใส่ ห้าสิบ ผิดด้านใช่ไหมครับ ก็มาคลิกที่ flip offset เราก็ได้ลักษณะนี้นะครับ หมุนดูก็ได้นะครับ ถ้าใช่เราก็กดถูกไป จากนั้นเลือก plane กด sketch นะครับ sketch เป็น slot คลิกคำสั่ง slot นะครับ บอกขนาดไป อาร์ ยี่สิบห้า ดูตำแหน่งนิดนึง จากขอบ แสดงว่ามันอยู่ตรงกลางพอดี จากตรงกลางมาถึงขอบข้างนอกตรงนี้นะครับ ขอบนี้เลยนะครับ แปดสิบสองจุดห้า ผมบังคับให้อยู่ตรงกลางก่อนนะ vertical นะครับ จากขอบนะครับ เรามาคลิกที่ขอบก็ได้นะครับ ขอบส่วน หรือมาคลิกที่ point ก็ได้นะครับ จะมี point อยู่ ผมจะใช้วิธีนึงแล้วกัน ผมมาคลิกที่ส่วนโค้งแล้ว แล้วก็คลิกที่ point ตรงกลางนะครับ ตรงนี้จะเห็นว่าเส้นบอกขนาดอยู่ที่ center ใช่ไหมครับ เราจะปรับนะครับ ให้มันอยู่ที่ตำแหน่งนอกสุด กดถูกไปก่อน Render นะครับ มาที่ Render ตรงนี้ เลือกเป็น Max นะครับ ตรงนี้ถ้าเราจะใช้แบบนี้นะครับ เราต้องคลิกที่เส้นโค้งเท่านั้น มาคลิกที่ Center เนี่ย โปรแกรมจะไม่เลือกให้นะครับ ก็แก้ขนาด แปดสิบสองจุดห้า อ่ะ ระยะนะครับ สี่สิบ จากผิวด้านหน้าตรงนี้เลย สี่สิบ แล้วก็มีรูสองรู Diameter ยี่สิบ อ่า บังคับให้เท่ากันนะ ในส่วนตรงนี้นะครับ ถ้าของใครจะใช้ Linear Sketch Pattern นะครับ Pattern ออกไป หนึ่งร้อยสิบ ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้อีกวิธีหนึ่ง ก็มาที่คำสั่ง Extrude นะครับ Extrude ไปความหนาตรงนี้ สิบห้า ดูทิศทางให้ดีด้วยนะครับ ว่าทิศทางถูกหรือเปล่า กดเครื่องหมายถูก ตรงนี้ผมปิดไปก่อน Hide นะครับ ตรงนี้ห่างกันหนึ่งร้อยสิบเราสามารถใช้คำสั่งคัดลอกตามแนวเส้นได้นะครับก็คือ linear pattern นะครับในส่วนของ feature เราก็คลิกที่คำสั่งนะครับ ตรงนี้คือแนว แนวเพราะฉะนั้นเราคลิกเส้นนะครับที่เป็นแนวเดียวกับที่เราต้องการคัดลอกนะครับ เราก็เลือกเส้นนะครับตรงนี้ได้นะครับได้หมดเลยนะครับให้มันอยู่แนวเดียวกัน ก็ระยะนี้ ระยะเมื่อกี้เท่าหนึ่งร้อยสิบเนาะ ตำแหน่งสองอันนะครับสอง ทีนี้ feature เราต้องการ pattern feature ไหนไปก็คือ pattern ในตัวฐานตัวนี้ไปนะ ทิศทางถูกไหมครับทิศทางผิดอยู่นะครับก็มากดที่ reverse กดเครื่องหมายถูก อ่ะตรงนี้ก็เสร็จแล้วนะครับประมาณนี้หรือมีอีกวิธีหนึ่งผมลบ pattern นี้ออก ดูแบบนิดหนึ่ง ตรงนี้ หนึ่งร้อยเก้าสิบใช่ไหมครับสี่สิบบวก หนึ่งร้อยสิบก็เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบแสดงว่าฝั่งนี้เหลือสี่สิบเหมือนกัน เพราะฉะนั้นสองฝั่งนี้เนี่ยมันสมมาตรกันเราสามารถใช้คำสั่ง mirror ได้นะครับ ผมลองทำนะครับ mirror นะ plane ที่อยู่ตรงกลางแนวนี้นะครับ เรามาดูใช้คำสั่ง ใช้ plane อะไรได้บ้าง ใช้ front plane ได้นะครับ ให้มันขนานกันลักษณะนี้นะ Feature to Mirror ก็ตัวนี้ครับคลิกไปกดเครื่องหมายถูก ก็ขึ้นอยู่กับแบบแล้วก็ความถนัดของแต่ละคนนะครับเราจะใช้คำสั่งอะไรก็ได้ให้ชิ้นงาน ได้ออกมาสมบูรณ์นะครับ